ตามที่ได้มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก โพสต์เรื่องราวและแชร์ภาพพระลูกวัดของวัดท่าเสาอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร เจอซากงูกินหางสองตัว ขณะที่กำลังช่วยกันปรับภูมิทัศน์ในวัด โดยงูทั้งสองตัวไม่เน่าทั้งคู่ มีลักษณะเป็นงูเห่าสีดำหนึ่งตัว และสีขาวลายดำอีกหนึ่งตัว ซึ่งทางตำราโบราณนั้นเชื่อว่าจะช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยค้าขายดีมีกินมีใช้ค่ะ ต่อมาเมื่อเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่วัดท่าเสา ตำบลท่าเสา อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ก็พบว่างูกินหางทั้งสองตัวอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มาก โดยถูกนำใส่พานและเอามาตั้งไว้ภายในตู้รับบริจาคเงินเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนวัดท่าเสา และบูรณะอุโบสถหลังเก่า ซึ่งขณะนี้อยู่ที่ศาลาธรรมของวัด พร้อมกันนี้ทางด้านพระครูปลัดสมพงษ์ สมจิตโต เจ้าอาวาสวัดท่าเสายังได้มีการติดป้ายเตือนสติไว้ด้วยว่า มองให้เป็นของแปลกอย่างงมงาย ส่วนบรรยากาศที่วัดก็เป็นไปอย่างคึกคัก มีประชาชนทยอยมากราบไหว้ขอพรพระพุทธรูป และมาดูซากงูกินหางกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อขอโชคลาภตามความเชื่อค่ะ พระครูปลัดเกริกฤทธิ์กันตสีโล พระลูกวัดที่พบเจอซากงูกินหางเปิดเผยว่า ในขณะที่ท่านเจ้าอาวาสวัด และพระภิกษุภายในวัดกำลังช่วยกันทำความสะอาดบริเวณรอบวัด แล้วก็รื้อกองไม้เก่า ก็เจองูขดตัวอยู่ ทีแรกก็นึกว่ายังไม่ตาย จึงเอาไม้ไปเขี่ยดู ถึงรู้ว่าเป็นงูตาย ก็เลยหยิบขึ้นมา แล้วก็วางทิ้งไว้ ไม่ได้ใส่ใจอะไร จนเจอตัวที่สองอยู่ในมุ้งเก่าที่กางไว้ห่างกันเล็กน้อย ก็เลยเอาทั้งสองตัวออกมา แล้วคนงานก็ยังหยิบไปสวมหัวกันเล่น กระทั่งมีชาวบ้านรู้ข่าวว่าทางวัดเจองูกินหางสองตัว จึงพากันมาดู มาลูบมาคลำขอโชคขอลาภตามความเชื่อ ที่นี้ทางวัดเห็นว่าหากปล่อยให้ลูบคลำหรือถูผิว อาจจะทำให้สภาพร่างกายของงูกินหางเกิดความเสียหายได้ ก็เลยนำมาใส่ตู้ไว้อย่างที่เห็น เพื่อให้ชาวบ้านได้มาดูของแปลกที่หาดูไม่ได้ง่ายๆ และไม่เคยเจอแถวนี้มาก่อน ซึ่งตามหลักธรรมชาตินั้นงูกินหางก็จะเกิดจากความเครียดของงู ก็เลยกัดหรือกินหางตัวเอง แต่ความเชื่อโบราณที่กล่าวขานกันมาก็คือ เชื่อว่าจะให้โชคให้ลาภให้ความเจริญรุ่งเรืองแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นต้นค่ะสำหรับงูกินหางทั้งสองตัวนี้เป็นงูเห่า ความยาวแต่ละตัวก็น่าจะราวๆหนึ่งเมตร ยังคงมีสภาพที่สมบูรณ์ดี แต่ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าจะคงสภาพแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ ดังนั้นหากใครอยากพบเห็นของแปลกว่าธรรมชาติแบบนี้มีอยู่จริง ก็ให้มาดูได้ที่วัดท่าเสา ส่วนเงินที่ญาติโยมร่วมกันบริจาคไม่ว่าจะหยอดใส่ตู้ หรือเปลี่ยนของไหว้งูนั้น ทางวัดจะนำไปใช้เพื่อสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่สองชั้น แทนหลังเก่าที่รื้อถอนออกไปแล้ว และบูรณะอุโบสถหลังเก่า ทางนี้ก็ยังมองได้อีกทางหนึ่งว่า งูกินหางทั้งสองตัวนี้ คงอยากจะมีส่วนร่วมในการสร้างศาลาการประเรียนและบูรณะอุโบสถหลังเก่าของวัดท่าเสา จึงทำให้ทางวัดเจอ เพื่อให้ทุกคนได้มาร่วมกันทำบุญค่ะ